จบไปแล้ว
เย้ ไม่เคยจะมีสัก
ฉัน
EP ที่ชีวิตกูเดินบน ชีวิตลูกกูเดินบนกลีบบัวมันจะต้อง ขรุขระเสมอ
จริงคือ
จริง
EP นี้ทำให้เราเข้าใจเลยว่า บ้าน ของเอื้อนั้น มัน
toxic มาก
toxic เหมือนอยู่นรก
จริงน่ากลัวมาก
จริง
เหมือนอยู่นรก
คือไม่แปลกใจทำไมต้องพาตัวเองออกมาจากบ้าน
เนาะ
ต้องออกมาโดยเร็วอ่ะจริง
คือบ้านไม่ใช่แค่ไม่ใช่ safe zone นะแต่บ้านคือไม่ใช่เหี้ยอะไรสักอย่างต้องออกเดี๋ยวนี้
ๆนรก
เป็นเหมือนที่บอกเป็นนรกน่ากลัวมากขนาดแบบ
น่ากลัวมาก เป็นนรก
มึงไม่ได้เลยอ่ะ
นี่เป็นคนดูข่าวเยอะยังเห็นแล้วยังแบบไอ้เหี้ยมันมีอยู่จริงอ่ะแบบโอ้คือจะ
อืม
มึงยิ่งกว่าดูความซีนอ่ะพี่โดนคิดออกปะ
ตายมาก ใช่ใช่
อืม
ถ้าเกิด
มัน
นี่ทุกวันนี้เสพข่าว
ว่า
หดหู่
มากแล้วแบบโอ้โห สงสารว่ะ นี่ไปขังใน
ถ้าเกิดเอื้อ
เออ
ห้องน้ำ
ถ้าเอื้อมีชีวิตจริงอยากให้ไปออกโหนกระแสอะนึกออกปะ
ใช่มึงมันต้องกว่านั้นนะมึงสงสารน้องจริง
สงสารมาก มึงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ใช
เราเยอะด้วยอ่ะ
่
มันแบบ เออมันเป็นเรื่องจริงที่สมมติขึ้นมึง
มันไม่ได้อ่ะ
เนาะ แล้วเราด้วย
มึงมีคนที่เคย
เออ
ความที่
เจอเหตุการณ์แบบนี้จริงงานแล้ว
ในตอนนั้นเขามันแบบมันเป็นเด็กมันแบบเด็กอะเนาะแบบ
อืม
ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วแบบพูดไปแม่ก็ไม่เชื่อคือแม่งไม่มี safe zone เลยอะเออคือ
อันนี้เฮี้ยสุด
เออใช่
บอกใครก็ไม่ได้อะ แล้วแบบ
คือไม่ฟังลูกเลยอ่ะ
พ่อเลี้ยงคือก็น่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโหมันอุกอาจเหมือนกันนะในบ้านที่แบบเมียตัวเองก็อยู่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบ โหทำขนาดนั้นเลยแล้วก็แบบเออกว่าน้องจะแบบออกมาได้ออกมาได้แม่ก็คือไม่เชื่อไม่ใช่ไม่พอเอาขังแล้วตีอีกอย่างเงี้ยคือแบบ โคตรแย่อะชีวิตน้องคือแบบ
เออ
แย่มากอ่ะ
อืม คือแบบมานั่งลองคิดว่าเด็กคนนึงถ้าเจอแบบเนี้ยเป็นเวลาหลายปีอ่ะโอ้โหยแบบแข็งแกร่งมากที่โตเหมือนที่เราเคยพูดว่าแข็งแกร่งมากที่โตมา
สุดจะ
ใช
แล้วแล้วแล้วยัง
่
ไม่เขวอะ
สามารถใช้แล้วยังใช้ชีวิตอยู่แบบ
มีชีวิตที่ดีด้วยอ่ะหมายถึงว่าเขาแบบอยู่แบบมีชีวิตที่ดีไม่ใช่ทำตัวเองให้มันแย่อะเออ
มีหน้าที่ เออ เนาะ
ทั้ง
ตั้งแต่เด็ก
ดมยาเลยเหรอพี่เต้ย
ที่รอบตัวคือโคตร toxic
เครียดมึงกูเห็นหน้าพวกเราตอนต้นต้นอ่ะกูแบบพวกเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยมึง
ช่วงนั้นก็ กูปวดหน้ามากเลยอะกูแบบ
มึงเครียดมากเลยอ่ะ
มึงกูแบบดูไม่ได้กูอยู่ท่านนี้
หน้า
กูดู
แล้ว
ย่น
แบบ กูดูเรื่องจริงผ่านจออยู่หรือเปล่าอ่ะแบบนึกออกปะ
จริงคือรู้สึกว่ามัน
อืม
หนักเหมือนกันนะกับคนดูอ่ะ
อืม
คือมันอาจจะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีการ trigger บางทีเรารู้สึกว่าอาจจะต้องขึ้น trigger อะไรให้น้องๆเลย
มันยาวอยู่นะ
อืม
อืม
เออขนาดเราครอบครัวสมบูรณ์มากๆดูยังรู้สึกแบบ อิ่ว you know
มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันแบบมันแบบ
อืม
เออมันเหนื่อยอ่ะ
มันหายใจไม่ทันอ่ะมันรู้สึกแบบโอ๊ยแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือ
จริง
แล้วคือเขาก็ทำได้ดีแหละทำให้เรารู้สึกว่าแบบทั้ง
แล้ว ใช่ใช่อัน
sound score ทั้งการ design scene อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันอึดอัด
อืม
เออ
ไปหมดเลย
คือรู้แหละว่าตั้งใจจะทำให้เราดำดิ่งไปแบบ
โห
กับตัวละครมากๆเออ
อืม
เนาะ
ทำได้แหละแต่แบบหนักไหมก็หนักคิดว่ามีคนทนดูไม่ได้
กลางหัวปวดบนเตียงก็คือแบบโห
อาจจะมีการคนกรอผ่านเยอะอยู่
ใช่ใช่
นะ
ซึ่งก็ขึ้นคำเตือนน้องๆว่าแบบถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไปดูนะลูกไม่ได้มีเหตุจำเป็นอะไรกับชีวิตคนเราที่จะต้องมานั่งเสพสื่อและทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เราแม่งดาวลงไปอีกอ่ะ
ดาว
เออเอาเท่าที่ทุกคนโอเค
เนาะ
อืม
อืม
แล้วพอแบบมาเห็น
การจะดูซีรีส์มันควรที่จะ ไม่ได้เอามาทำให้เราแบบคิดออกปะมันอาจจะต้องมีการขึ้นสติ๊กเกอร์
ผ่อนคลายนะต้องแบบ
ใน way ที่คนดูต้องรู้ว่าจะเจออะไรต่อในครั้งถัดๆไป
อืม
เพราะมันเป็น
อืม
มัน spoil
เรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบ sensitive มากๆบางคนเขาเป็น
นะ
phobia เหมือน character เอื้อที่มันเป็น phobia มึงคิดออกไหม
ใช
คนมาโดนตั่วนิดนึงคือเขาแบบ
อืม
ไม่ได้แล้วอะ
สะดุ้งมาเนาะ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
จริงแล้วแบบ โอ้โหแม่ก็เล่นดีเกิน
อืม
พี่ต้อมคือเล่นสุด
เออพี่ต้อมนี่
จริง
พี่ต้อมเล่นสุดมากเมืองกูชอบฉากที่พี่ต้อมผลักหัวแล้วบอกว่าไม่ใช่ก็ถือได้เหรอหนักจะตายแล้ว
อืม
นึกออกปะ
โอ้แบบ
ต้อมก็คือพี่ต้อมอ่ะนึกออกปะ
สุด
เป็นเขาคือโอ้โหเสียงบ่น
ๆมึง
เขามี
เสียงอะไร
เป่าเป่าจานโอ้ย
ความ คง คง character แม่ที่แบบร้ายๆตั้งแต่
แม่เลี้ยงใจร้ายอ่ะ
เด็ก โอ้เด็กยันโตอ่ะ <laughs> คือแบบแม่ก็คือไม่เปลี่ยนไปเลย
กว่าลำยองอีดอกยิ่งกว่าลำยอง
เออ
แม่คือไม่เปลี่ยนไปเลย
ไอ้วันก็เติบโตมาแบบอ่ะ feel นั้นเลยอะ แบบไอ้วันอะ
น้องยังอยู่ได้ดีก็คือแบบ
โตมาท่ามกลางสังคมแบบเฮียอะไรคะแต่โตมาอย่างดีเออ
เนาะ
สงสารน้องอ่ะน้อง
อืม
สงสารฉากเป่าเค้กคือแบบที่สุดแบบชีวิตนี้
ยังต้องอยู่
โอ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
ไม่เคยเป่าเค้ก แล้ววันที่เขาได้มีโอกาสเป่าเค้กจริงๆแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนเติมเต็มอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปหรือว่า
เนาะ
ร่องรอยที่มันเหมือนมาฮิวอ่ะเหมือนมาฮิวบาดแผลในจิตใจเสี้ยวหนึ่งของเขาที่รู้สึกว่าเขาแบบไม่เคยมีไม่เคยประสบไม่เคยมีแต่ว่าตัวคิงก็คือมาทำให้บาดแผลหรือว่าประสบการณ์ตอนนี้
อืม
มันฟูขึ้นมันเต็มขึ้น
ถูเราถูเรา
ทุกเราเออพูดผิดพูดถูกเลยอะ
มันดีเนาะมันดีที่มีคิงนะ
คือมันเหมือนแบบ เอื้อแตกสลายอะมึงแตกสลายหมดแล้ว
เออ
ไอ้เจ้าคิงก็คือค่อยๆประกอบเด็กคนหนึ่งขึ้นมาใหม่
แปลกมาก อืม
ด้วยแบบหลายๆอย่างที่เขาทำโดยที่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะพิเศษอะไรขนาดนั้นแต่คนได้รับอะมันพิเศษมากๆไง
อืม มันรู้สึกอืม
ใช่คิงอาจจะรู้สึกว่าแบบการให้เค้กอะไรมันเป็นเรื่องแบบเบ
ธรรมด
ปกติ
สิกลี่
า
วันเกิด
มากๆ แต่
อืม
นะแต่
สายตามันคือแบบจนเขาต้องพูดออกมาเลยอะเขาเห็นสายตาน้องแบบ หรือถ้ามึงอยากจะได้อะไรอีกในวันพรุ่งนี้ก็ให้มึงบอกกู
บอก
เพราะว่าคือกูรู้
เออ
ให้ได้หมดเลย
เลยว่ามึง appreciate กับสิ่ง สิ่งที่ได้รับมากๆอ่ะเข้าใจปะ
เออเออ
แววตาทุกอย่าง
แล้วน้องเล่นดีมากเลยเนาะแบบตาแบบออกเลยอะว่าแบบมึงกูดีใจมากแบบประทับใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงมีคนร้องเพลงแบบเดียคุณอนนท์ให้เราอ่ะ
เออ ใช
เออ
Happy Birthday to อนนท์น่ะมันไม่มีมันไม่เคยเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวเลยอ่ะ
่ เออ จริง
มันเลย
ตอนที่เขาคิดถึงฉากตอนที่แบบตอนเด็กอะเรารู้สึกแบบน้ำตาคลอนิดนึงเรารู้สึกว่าสงสารน้องอะในเมื่อแบบเออตอนเด็กๆคือแบบชีวิตครอบครัวกูมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบกับเค้กหนึ่งก้อนหรืออะไรเงี้ยก็ไม่เคยอะวันเกิดตัวเองก็คือเป่าจานเปล่าอย่างเงี้ยคือแบบ
เนาะ
อืม
มันเศร้ามากอะมึงแล้วแบบเออพอวัน
จริงแล้วมาอวยพรตัวเองอ่ะ
ใช่ขอให้มีความสุขมากๆนะเอออะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบโอ้เด็กคนหนึ่งแบบ ทรมานอยู่นะมึงเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบเออพอวันหนึ่งมีคนทำให้อ่ะเขาดีใจมากจริงๆนะสายตาแม่งบ่งบอกว่าแบบกูมีความ
โอเค
ใช่
สุขมากเลย
อืม
จริง
เออ ด
ชีอบอีกฉากหนึ่งด้วยชอบฉากที่น้องลองเชิงอ่ะเจ้าเอื้อลองเชิงคิงเรื่องปัญหาที่บ้าน เออเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
น้องอ่ะค่อยๆที่จะแบบ ประกอบร่างตัวเองกลับมาแล้วก็พยายามที่จะเปิดเผยมุมอ่อนแอของตัวเอง
ค่อยๆเปิดเผยเออ
ให้คิงแบบได้รู้มากขึ้นแหละแต่มันก็ไม่ใช่แบบ
อืม
สิ่งที่จะอยู่ดีๆมาเล่าอ่ะ
ทันทีทันใดเนาะ มันไม่ใช่ทันทีทันใด
คิดออกไหม
อืมอืม
มันต้องค่อย
ใช่แล้วอยู่ดีๆเนาะเราต้องค่อยๆเหมือนแบบมึงก็มีปัญหากับที่บ้านหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อืม
มันเหมือนจะค่อยๆแบบหาจุดเชื่อม
เออ
ๆหาจุดเชื่อมเนาะ
ให้เรากับเขาแบบ เข้าใจกันว่าแบบเอออย่างน้อยแบบเรื่องที่แย่ที่สุดของเรามันก็ยังมีคนที่เจอนะยังมีคนแบบ
มาคุยกัน
จริง
อืม
มาแชร์ด้วย
คิดออกปะ ชอบมากเลยอ่ะสายตาน้องตรงนั้นคือแบบมันมีความหวังเล็กๆขึ้นมาในใจว่าแบบ วันหนึ่งเขาอาจจะแบบเป็นคอมฟอร์
อืม
z โซนให้เราสามารถเล่าเรื่องของเราคืนได้นะแต่แบบตอนนี้มันยังอ่ะคิดออกไหม
จริง จริง อืม
มัน
ใช่
อืม
ค่อยๆมันค่อยๆอยู่อ่ะ ชอบนะเรารู้สึกว่าแบบเป็น
อืม
เนาะ
ซีนที่แบบน่ารักดีเขาเหมือนแบบ
น่ารักน่ารัก
ขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น เจ้าเอื้อเอง
ค่อยๆ
อืม
ก็แบบมีความสุขเออกับซีนที่แบบกลับ
ซึมซับกัน
อืม
มาจากบ้านแล้วแบบน้องแบบแตกสลายมาแล้วแบบเลือกที่จะมาหาคิงโทรหาคิง
เออคิดถึงคิง
แล้วแบบไอซีนประชดชีวิตตัวเองที่แบบ
เออ
เออมันแบบไม่อยากจบวันไปด้วยเรื่องแบบนี้แบบให้มึงมาช่วยลบสัมผัสของอีเฮียนี่ออกไปให้กูทีเหอะกูแบบ
อืม อืมอืม
ขอให้กูเป็นคนคุมเกมคิดออกปะไม่ใช่แบบ
อืม
มาโดนคุกคามอ่ะแบบอยากให้มึงล้างสิ่งที่แบบ
อืมอืม
สิ่งที่กูไม่เต็มใจ กลับด้วยการที่กูเต็มใจอ่ะแต่แบบเราก็ชอบที่แบบเจ้าคิงมันแบบ
อืม อืม
อยู่โอ
ดู
จับ
เคหรือ
ออก
ได้ว่า
เปล่าโอเค
อืม
ไม่โอเค
เออ
คือรู้เลยว่าแบบเอื้ออยู่ในสายตาคิงตลอดเปลี่ยนไปนิดเดียวเขาก็รู้เขาจับได้
อืม
ต่อให้มึงจะแบบ
ใช่
ควีนแค่ไหนเดินมาเหมือนแบบ
อืม ทำเป็นเออ
ใช่ทำเป็นเข้มแข็งแต่ลึกๆคือรู้อะว่าแบบมึงไม่โอเคใช่ไหมเออน่ารักซาซินน่ารัก
อืม ไม่โอเค
เนาะจริงนี่ก็ชอบเหมือนกันคือ
อืมอืม
เจ็บคอว่ะ
รู้สึกว่า แบบว่าถ้าในวันที่เรารู้สึก fail รู้สึก down แล้วการที่เราได้มีโอกาสแชร์ให้กับสักคนหนึ่งฟังไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนคนรักหรือครอบครัวมันขอแค่เนี้ยมึงแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนตัวของเอื้อมเขาไม่เคยมีใครที่จะให้แชร์
มีตัวคนเดียว
เนาะแล้วพอแบบการที่คิงได้มีคิงเข้ามาในชีวิตทำให้เวลาที่เขารู้สึก
อืม
ไม่ดีเลยเขายังมีคนให้นึกถึงแล้วก็ได้มาเป็นแบบนั้นที่พัก
อืม
อืม
กายพักใจ แล้วตัวคิงเองก็พยายามเข้าใจในความเป็นตัวของเอื้อ แบบ100%เนี่ยคือเช็คว่าโอเคไหมอยู่ไม่โอเคอยู่ไปอาบน้ำก่อนไปพักผ่อนก่อนคือแบบไม่บังคับจิตใจอ่ะในเมื่อแบบอยู่ไม่พร้อมเราก็จะยัง
โอ้ คอนเซนตลอด
เราก็ยังจะไม่เริ่มทำอะไรให้อยู่ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆปลอบประโลมด้วยความเป็นตัวคิง
ดี ตัวคิง
ถือเค้กมาให้
น่ารักน่ารักฉากโซฟานี่ชอบชอบมันดูแบบอุ้ย
อืม
ขอแค่จบวันไปด้วยแบบเนาะมีใครมาแชร์ปัญหาให้เราฟังก็จะรู้สึกแบบมันเบาลงมันเบาลง
จริงมันทุเลาจริงๆนะแบบ มันต้องการแค่นี้เนาะคนเรา
อืม
อืม
มันจะไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกจริง
จริงซึ่งไอ้เจ้าคิงของเรา EP นี้ก็คืออยากจะบอกโลกนี้ให้รู้แล้วว่าแบบเธอขาคือของฉันมาก
จริง วอ
จริง
สุด
แวร์มากวอแวร์เก่ง
ๆมึงเหมือนหมาที่แบบถ้าแบบ
เออ วิ่งตาม
เธอขาเรียกปุ๊บก็คือวิ่งแบบสาก
ไม่ต้องใส่
มึง
หางแบบสั่นอย่างเงี้ย
AirTag ตามก็จะวิ่งตามแล้ว
ใช่ เหมือนเจ้าของมาแล้วแบบหูกระดิกแล้วก็หางแบบ
เออ
เงี้ย
สุ
ได้แด่มาก <laughs> เป็นแบบดิดดิ้นอ่ะแบบดิดดิ้นอ่ะเออ
ดๆ feel ได้ยินเสียงรถก็เห่ารอแบบว่า ได้ยินเสียง
มันน่า
มึง
รถก็ไปรอหน้าบ้านสุด
รัก
กูจดบทแล้วนะบอกว่าเธอไปเคยไปเที่ยวมีนบุรีป่ะมีอะไรอ่ะมีเราไงอย่างเงี้ย
ของหัว เออ
มีคิวรถตู้มีคิวรถตู้นะคิวนี้แบบสดใสนะเธอ
ๆ
ผู้ชายบอกว่า
เออ
เออ
อ๋อไม่ไม่อ่ะไม่ไปร้อน
เศร้า
รถติด
จริง
ตัด
รถติด
ฮอตฟิลมากรถติดเพราะว่าทำ BTS อยู่รถติดเบี่ยง
ใช่
เลี่ยง
รถติด
BTS ถ้ายังไม่เสร็จเลยอ่ะมันไกลไปเราขอไม่ไปนะ
เออ
เออเศร้า เธอแต่ว่า
BTS เสร็จ
มีเรานะเศร้ามากไม่ยอมมาอารมณ์เสีย
BTS ยังไม่เสร็จอ่ะเสร็จแล้วให้ทักเรามานะเธออย่างนี้
แรงมาก
โอ้ แห้งเหมือนเดิมนะเต้ย
แห้งเหมือนเดิมมากงงมากแบบแล้วคือฉากล้มที่ตรงชายหาดคือสวยมากแบบชีวิตจริงล้มไม่ได้อย่างนั้นนะ
เออ มันไม่มีทางอ่ะเว้ย
เป็นเงาเงา
ชีวิตจริงคือเข่าแตกแล้วก็เพื่อนยืนขำนะ
เออ
ทำอะไรเอ่ยทำเฮียอะไรครับ
เลือดสาดนะ
อย่างนี้เลย
ชอบมาก
เลิศเนาะ
มีอะไรท้าทาย
น่ารักดีแต่ว่าถือว่าเรื่องเดินอยู่
อีก
อย่างน้อยที่สุดได้รู้ปมของเจ้าเอื้อมากขึ้นแล้วก็มีการเกริ่นถึงครอบครัว
อืม
ใช
ตอนนี้คือแอ่บเป็นห่วงน้องสาวอ่ะ
จริงเขาอยู่ได้
เออต้น
ได้กับคนแบบ
ยังไงวะ
ข้าว
นั้น ได้หรออ่ะคิด feel ออกปะ
อาจจะเป็นพ่อเขาจริงๆหรือเปล่าแบบต้นข้าวอาจจะเป็น
ใช่ใช่อาจจะเป็น
เออ
พ่อไอ้คนอาจจะเป็นพ่อไง
แบบ พอ
เออ
เป็นแบบแม่เดียวกันอะไรเงี้ยแต่คนละพ่อเออ
ลูกติด
ยังดี
อะไร
อืม
ยังมีน้อง
อย่างนี้หรือเปล่า
น้อง feel น้องรู้นะแบบ
เออเออดูแบบแต่พูดไม่ได้อ่ะ
รู้นะอ่ะ
ดูว่าพี่แบบอึดอัด
น้ำท่วมปาก
อืมคือ
ชอบที่มันยังมีการเกริ่นว่าแบบครั้งหน้าเรานัดกันใหม่เนาะก็คือไม่เซาซี
เพราะว่า
feel รู
อื้ม คือด้วยความที่น้อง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 ยังเด็กอ่ะคือก็ทำอะไรมากไม่ได้ก็คือก็ทำได้แค่เนี้ยนึกออกไหม
ว่าพี่ไม่โอ
ก็เลยแบบแต่ชอบที่อย่างน้อยก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันระหว่างพี่น้องมาทำให้อย่างน้อยครอบครัวของ
ใช่
เอาเบรกบ้างเนาะ
เอื้อยังแบบเออยังเบรกให้มัน
ไม่แย่ไปอ่ะ
ยังมีคนยังมีคนที่ดีอยู่บ้าง
เอออย่างตอนให้รูปอ่ะอย่างตอนให้รูปอ่ะน่ารักมากเป็นความสัมพันธ์พี่
เออ
น่ารักมาก
น้องที่น่ารักมากเลยอ่ะ
จริง
อืมเขาคุยกันน่ารักมากเลยนะคะค่ะน่ารักมากเลยพี่ชายน้องสาว
อื
อืม
ม
เรื่องนี้ตัวร้ายจะเรื่องนี้ตัวร้ายจะหยุดเปิดตัวได้ยัง
เอ็นดู งงมากที่บ้านยังไลฟ์ไม่พอที่ทำงานคือไลฟ์มากนะหน้าแต่ละคนเนี่ย
มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ
งงมากเลยอ่ะแบบโอ้โห
เอาอีกแล้วนะ
ที่คิง
หน้า
และ
แล้วคือ
ก็ต้องโดน
บอสนี่คือแบบ
ลูกกูสวยแบบ
ท้าทาย
ลูกสวยมาก
จริง
และคือแฟน
คือไอหมาเหนื่อยหน่อยนะอ่ะมึงเข้าใจปะตอนนี้คือ
และแฟน
จริงตาม
สงสารคิง
ตามห่วงไม่ไหวละ
ตาห่วงเหนื่อยนะนอนเพราะว่าอะไร
คุยกับฝรั่งไม่ได้เลยนะ
เธอขาไงเธอขาสวย้มาก
ไม่ได
เมา
เปรี้ยว
คุย
แล้ว
เออเปรี้ยวบ้าง
กับฝรั่งคือมาลากกลับเลย
โดนมึงเคยป้ามึงไปนั่งบาร์แล้วมีคนตามมึงมึงเคยป้า
กูไม่ตามหรอกกูไปหาที่บาร์ค่ะ ไม่มีคนตามใครเขาหาใครเขาไปเป็นคู่เต้ยโถ
เออเดี๋ยวกูจดบทไปใช้บ้าง
เออ
และฉันมี
มึงจดไว้ที่ไหนหรอที่เต็มยังอะเห็นมึงจดบ่อยมาก
ว่า ออมช็อต
เออเอาไปใช้บ้างนะ
feel มาก
จด
เต้ย
จดทุกเรื่องเต็มเล่มแล้วมั้ง
จดเก่งแต่ไม่เคยได้ขีดค่าไม่เคยได้ใช้เลยอ่ะ
ใช่บอกว่า จดที่กู d โน e เพราะว่ากู d โน e เปิดเพิ่มหน้าได้เรื่อย
เออ แล้วคือแฟนเก่าฉันว่า
เออแต่ไม่เคยได้ใช้
แฟนเก่าก็ยังมันจะตามอีกยังไม่จบไปง่ายหรอก
ใช่
ๆมีแต่
ไม่จบหรอก
ใช่
คนร้ายๆงงมากเลยอะ
จริงรอบตัวมีแต่คนไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยว EP หน้าต้องมาเครียดกับที่ทำงานอีกงง
toxic มากมึงชีวิตเอื้อ
อี
อืม
อิว
หัวหน้าอะไรนั่นน่ะ คนใหม่เหรอ
อีพี่หัวหน้าไม่ใช่แค่คนใหม่นะมีพี่หัวหน้าใหญ่ที่แบบนึกออกว่าไม่มีใครดีเลยป้า
ที่ดูเป็นบอสใหญ่อีกคนหนึ่ง
feel แบบ hate group hate group
คุณพี่เขาชื่ออะไรแล้วนะลืม เหรอ
ชื่ออะไรนะเต้ย นึกชื่อสิ
จำไม่ได้แล้วไม่ต้องถาม
จำไม่
เออพอ
กูก็
ได้ด้วย
จำชื่อ
เออ แต่ว่าอย่าง
อุ้ยติดอยู่ที่ปาก
มีชื่อคุณมี คุณเชนหนึ่งแล้วอีก
ต่อเต่าไหม
คนเออคุณเชนป่ะพี่เชนป่ะ
คนหนึ่งใครนะ
เออพี่เชน
พี่เชนหนึ่งแล้วอีกขั้นหนึ่งอ่ะอีก
ไม่ต่อเต่าละ
ใช่อีกคนนึงอ่ะอีกคน
ขั้นหนึ่งอ่ะ
ต่อเต่าหรือเปล่า
นึงอ่ะ
อีกคนนึงค่ะเดี๋ยวก่อน
ที่เขา ตีตีอ่ะ เขาชื่ออะไรนะ
ใครใครในตัวอย่าง
เอ็มเอ็มเหรอ
ที่พา
มีเอ็มไหมมีชื่อเอ็
คนที่
เอ็
อุ้ย
มไหม
มพุทธินันปะ
คนที่พามาแนะนำใช่ไหมเตยเหมือนคนนั้นใช่ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่ใช่ละ
เออหมายถึงคนที่ดูเป็นบอสใหญ่กว่าดูแบบ
เออเออเออแต่อยู่ที่ปากอ่ะ
แต่ไม่แน่ใจชื่อเขาอะ
พี่เอ็มพี่เอ็ม
ใช่ไหมเอ็มใช่ไหม
ใช่พี่เอ็ม
ชื่อจริงชื่ออะไร
เออ
พี่เอ็ม
เอ็มอะไรเอ็มอะไร
เอ็มสักอย่างแต่ชื่อเอ็มอ่ะ
อะไร
พุทธินันหรือ
อุ้ย
น่าจะอะไรนันๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ
เปล่า
อย่า
พุทธินันหรือ
พี่อ้อมไม่
อยู่แค่
วุฒิ
เปล่า
นี้ได้เปล่า
แน่ใจ
เดี๋ยว search เลยอยากรู้
สงสัยสงสัย
อ่าทายถูกนะถ้างั้นนะ
อาจจะพลปะ
เออคือแบบ จิไม่ใช่ขอร้องนักร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอ็มเอ็มดาราเหรอชื่อ search ว่าอะไรเอ็มดาราเหรอ
ดาราเอ็มดาราช่องเจ็ด
เอ็มพุทธินันไง search
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว คุณ
พี่นั่นหรือพุทธินันหรืออะไรสักอย่างนั้นๆเนี่ยแหละ คุณพี่เขาน่ะ
เอ็มอภินันเอ็มอภินัน
อ๋ออภิ
เออเห็น
เออ
อภินัน
นันท์
เออ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
คุณพี่เขาก็คือร้ายๆเดี๋ยวต้องมาดูว่าบทของ EP น่าจะร้ายแบบไหนนะคุณบอสทั้งสองคนนั้น
ไม่เป็นไรเพราะ เดี๋ยวให้พี่เจดช่วยหนูเออเอื้อพี่เจด
จะไปช่วยใครได้คนนั้นล่ะ
พี่เจดน่ารักอย่างเดียวพอ
น่ารักพี่เจดน่ารักมาก
วันวันหนึ่งถือชานมไข่มุกน่ารักอย่างเดียวพอคนนั้นน่ะ
มึงอยากจิ้มแก้มมากรู้สึกว่า
เอ็นดูมาก
อืม
นิ่ม
เนาะ
ดึง มึงน้องเหมือนเค้กไต้หวันที่แบบอย่างเงี้ย
อยากจะดึง
แบบ
เค้กไข่เหรอ
เค้กไข่ไต้หวันอะที่มันแบบ
อ๋อที่มัน พุดดิ้ง
อย่างเงี้ย คิดออกป่ะ
นมฟู
เอ็นดู
ปูดุง
นุ่มฟูจริง
ดึงดึงมาก
อยากจะบีบ
ส
น่ารักอะ
อืม
ุดๆทุกคนมารอ
นะ
เตะ
ติดตามกันว่าอีพีหน้ายังไง
ติดตามในพีหน้าใช่จ้ะ
เออ
ใช
นะคะก็สามารถไปดูเวอร์ชัน
่
uncut ได้ที่iQIYI นะจ๊ะ
ไอชีอีจ้า
ไอ้จ้า
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมา
แล้วก็แจ้งน้องๆว่าเราจะทำเป็นเวอร์ชัน Facebook เฮ้ยไม่ใช่เวอร์ชัน YouTube
ทาง YouTube
ฉัน YouTube
100% นะคะ ใช่หลังจากนี้ไม่คัดและ
ใช่แล้ว
ไม่ขัด
ใช่
เหนื่อย
แล้วไหม
อืม
ใช่นะคะก็ฝากติดตามกัน
จะได้ดูกันแบบ ฟูๆ
เอ อ
you know
อืมแล้วก็ไปติดตาม
ฝากติดตาม
uncut ในiQIYI กันเอา
เออนะคะและเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน
ถูกต้อง
EP 5
ห้า
ใช่ฉันมีอะไรจะสารภาพอย่างหนึ่งได้ปะ
ว่า
Line Up Week เนี่ยฉันพิมพ์ EP 4เป็น EP 3ฉันลืมแก้
เห็นแล้ว มีแฟนคลับต่างชาติมาทักว่า EP เท่าไหร่จ๊ะ
เออก็เลยบอกว่า
อย่างงี้กูเห็นละ
ฉันได้ไปตอบไปแล้วบอกว่าพิมพ์ผิดจ้า EP 4จ้าไม่ใช่ EP 3
เอ็นดูเออคือพี่เต้ยก็ให้เพื่อนเช็คนะแต่เพื่อนก็คือตาลายเหมือนกัน
อืม
ไม่เป็นไรนะคะก็ฝากด้วยนะคะ EP 5 วีคหน้าจะไม่ทำ line up ผิดแล้วขออภัยด้วย
คนเราก็ต้องมีข้อ
ไปดีกว่า
โอ
พลาดกัน
ไปดีกว่า
เค
บ้าง
ใช่ก็แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้าวันนี้พวกเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ